ค่ะสวัสดีค่ะ
โกงไม่โกงฮะว่ากัน ส่วนนี้เรามาดูดิชาวบ้านเขาว่ายังไงกันบ้างคุณผู้ชมฮะนี่ ชาวบ้านที่ไหนฮะเนี่ยในข่าว สุโขทัยครับโอ้โห สุโขทัยเซ็งเนาะสุโขทัยโดนตลอดเลยอ่ะเนี่ย คุณอาลีบุญประดับเนี่ยคนนี้ฮะเนี่ยมีภาพด้วยนะ เป็นญาติใครเปล่าครับ <laughs> อยู่สุโขทัย เนี่ย เขาบอกว่าการที่รัฐมนตรีนะบอกว่าจะพยายามดำเนินการให้เสร็จและสูบน้ำได้ออกภายใน สองสาม วันบอกว่าไม่เชื่อเนื่องจากเมื่อ สองสาม วันก่อนรัฐบาลก็พูดอย่างนี้เช่นเดียวกันว่าจะเอาอยู่สุดท้ายน้ำก็ทะลักเข้ามาเพิ่มเติม รัฐบาลก็อ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งทำใจแล้วว่าต้องทนอยู่กับน้ำไปอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์หรืออย่างมากที่สุดอาจถึงหนึ่งเดือนฮะ โอ้โห นะ คือในข่าวเขาก็บอกไงบอกว่าที่สุโขทัยท่วมเพราะว่าพนังกั้นน้ำเนี่ยเก่า อืม คือคืองบประมาณไปถึงแล้วฮะ <laughs> แต่แต่ทำไมไม่ตรวจสอบดูแล เออหรือว่าจริงๆแล้วทุกอย่างคือเรื่องการทุจริตแล้วจับไม่ได้ อืมนะครับแผนดีฮะแต่ปฏิบัติแย่ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนอีกคนนึงครับชื่ออะไรครับเนี่ย นี่ฮะนี่มีภาพดูดิ เวลาจมอย่างนี้เซ็งไหมเป็นเดือนน่ะ คุณธนพรโถน้อยเนี่ยฮะขายของชำอยู่ที่ สุโขทัยเนี่ยครับ บอกอย่างนี้นะบอกว่าอยู่มากว่าสี่สิบปีบอกได้เลยว่าทำใจแล้วเนื่องจากน้ำในแม่น้ำยมเต็มรวมถึงอัดเข้าเมืองทุกปี แต่ไม่เคยเกิดรุนแรงแบบนี้ พอท่วมกันก็พูดถึงเขื่อนยมบนยมล่างแก่งเสือเต้นแต่พอมีคนมาทักท้วงหน่อยก็เงียบไปเพราะฉะนั้นไม่มีหนทางอื่นนอกจากอยู่กับน้ำต่อไปหรือหัดย้ายของขึ้นที่สูงให้เร็วกว่านี้โอ้ฟังแล้วก็สงสารชาวบ้านเนาะ สมัยคุณอภิสิทธิ์ผมเคยพูดคำหนึ่งคำว่า executive decision คือการตัดสินใจระดับบริหาร คือไม่มีคำว่ากักบางครั้งต้องซ้ายต้องขวา ผมก็คิดว่านายกเนี่ยซึ่งเป็นผู้บริหารระดับเอกชนบริษัทเอกชนใหญ่ๆมาคิดว่าจะเก่งตรงนี้หนึ่งปีผ่านไปก็ยังยังกักเหมือนกัน <laughs> กลัวคะแนนเสียงเสียสวัสดีครับ คุณเสงี่ยมสวัสดีฮะ คุณเสงี่ยมปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะครับคุณเสงี่ยม คุณเสงี่ยมคุณเสงี่ยมครับคุณเสงี่ยม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับผมคุณเสงี่ยมปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนฮะปิดเสียงโทรทัศน์ก่อน
เอ่อ ครับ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 
ครับอ่าว่าไงครับ
โอเคนะครับ
ครับ
เอ่อเอาเรื่องยิวก่อนนะครับ
เรื่องยิวฮะยังไงฮะ
เสียงคุณไม่ได้ผมไม่ได้ยินเลยครับตอนนี้
ครับเป็นไงฮะเรื่องยิวได้ติดตามข่าวแล้วเป็นไงมั่ง
ครับผมยังไม่ได้ยินครับผม
อ่าได้ยินยังครับ
ครับผม
ครับได้ยินยังฮะ
อ่าค่อยเมาเมามากครับ
อ่าอ่าอ่าเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกเรื่องมุสลิมครับ
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องศาสนายิวอ่ะ
ครับ
อ่าที่คุณบอกว่ามีโปรเตสแตนต์ใช่ไหมและคาทอลิกใช่ไหม
อือฮึ ครับ
มันมีเยอะเลยพวกเจ้าลัทธิตางๆนี่นะ
อ๋อมีเยอะเลย่ ครับ
โมเดลดอกก็มีนะอย่างที่คุณว่าเมื่อกี้ก็มีถูกต้องแล้วที่คุณพูดเขาเป็นลัทธินะเป็นลัทธิลัทธิหนึ่ง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเมื่อทำหนังออกมามันไป เข้ากระบวนการลัทธิของเขาไปดูถูกเหมือนเราพระพุทธเจ้าเราที่พวกฝรั่งมันทำยี่ยำอะไรกันนั่นแหละ
ครับ
เหมือนกันนะครับนี่คือเขา ส่งลัทธิของเขาอ่ะเขาเชื่อเขาอย่างนั้นอ่ะ ผู้นำก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็เหมือนพุทธองค์ของเราที่เราเชื่อว่าพุทธองค์เรามีจริงอ่ะ สองพันห้าร้อย
อือฮึ
ปีอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงจะบานปลายนะครับเพราะว่าเขาเป็นอิสลามด้วยกัน
คิดว่าบานปลายไหมฮะ
ต้องถล่มอเมริกาก็เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาขอโทษเขาอเมริกาต้องขอโทษเขาแต่ต่างประเทศขอโทษเราที่ทำผู้ยิ่งพยานกับศาสนาของเราเช่นเดียวกัน
อ๋อต้องอเมริกาต้องขอโทษเขาเหรอเหรอ อือฮึอืมคิดว่าอเมริกาควรจะขอโทษเลยใช่ไหม
ครับผม แล้วก็เรื่องน้ำใช่ไหมเรื่องเรื่องไอ้คอร์รัปชันน่ะนะ
ครับ ครับ
มันไม่ค่อยชัดเลยครับคุณจิมมี่วันนี้นะ
อ่า ฮะ
เออ
อ่าพูดต่อได้เลยฮะพูดต่อเลย
เอ่อเรื่อง น้ำเรื่องการเรื่องน้ำนี่นะ
ครับ
เขาก็เขาถืออัตตาหิอ่ะคือตัวเองเป็นใหญ่อ่ะ
อือฮึ
นะครับตัวเองเป็นใหญ่
ครับ
เมื่อตัวเองเป็นใหญ่เขาไม่ฟังใครเขาถือว่าเขาใหญ่แล้วเขารู้จริงนะครับ
อือฮึ
แต่คนทั้งประเทศรู้จริงว่าเขาต้องเยอะแยะเลยเขาอย่างยกตัวอย่างนะท่านปราโมทไม้กลัดเนี่ยนะ
ครับ
เขาเป็นอธิบดีเขาเป็นคนประธานตั้งแต่พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งเล็กทั้งน้อยจนกระทั่งเป็นอธิบดีเขามีความเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องนี้ แต่ว่าพวกนี้ก็ไม่เชื่อฟังพวกเหล่านี้เพราะถือว่าเขาใหญ่แล้วเขาเชื่อฟังใครก็ได้เขาถืออัตตาเป็นของตัวเองไม่สนใจใครทั้งสิ้นเมื่อเขาใหญ่เขาใหญ่ทะลุปลุกโปร่งเลยแล้วก็มีการคอร์รัปชันจนว่าผมนี่เบื่อละอาแล้ว
ครับ อือฮึ
นะครับเบื่อละอาในการคอร์รัปชันของทุกโครงการ มีการเบื่อแล้วเบื่อผมฟังจนเบื่อแล้วเรื่องนี้ แต่ว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้นี่ตรงนี้เขาก็เหิม
อ่าเดี๋ยวก่อนคุณเสงี่ยมแล้วประเด็นของเราคือว่าแล้วทำไมเขาแก้ไขเรื่องเงินเยียวยาไม่ได้สักที
ยังยังเอาเรื่องน้ำเนี่ย ไหนครับ
ทำไมรัฐบาลถึงแก้ไขเรื่องเงินเยียวยาไม่ได้สักที
แก้ไข
อือฮึ
มันไม่ชัดเลยนะครับมันไม่ชัดเลย
ไม่ปัญหาคือคำถามคือว่าทำไมเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยมันเป็นเรื่องหัวใจเลยเนี่ยทำไมมันถึงแก้ปัญหาไม่ได้สักที
ก็มันเอา เงินรัฐบาลมีน้อย
อือฮึ
เงินรัฐบาลมีน้อยกู้ก็ไปแล้วมันเป็นแสนแสนล้านอ่ะ
ก็กู้มาตั้งเยอะแล้วนี่ก็มีงบนี่นะ อ่าเสียงมันมีปัญหาครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขอประทานโทษคุณเสงี่ยมด้วยฮะโอ้ยแก้ไขอะไรไม่ได้ฮะผมก็นั่งอยู่ตรงนี้บางทีรายการสดก็หงุดหงิดครับคุณผู้ชมมันต้องเรียนให้ทราบเลยบางทีมันสถานการณ์แบบนี้ก็อย่ากระโดดเอาหัวมง
ไม่ไม่ชัดเจนเลย นี่
ข้างฝาเนี่ยฮะ ไม่รู้ทำไงฮะ เสียงมันไม่ได้ยินครับมันขัดข้องยีลุงตุงนางอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับ อ่ามาดูอย่างอื่นต่อฮะ ขอประทานโทษด้วยฮะนี่ เอ่อ มาร์คชมปูนี่ข่าวนี้ฮะ เยี่ยมน้ำท่วม ชมกันเองครับ <laughs> ก็เดินชมกันนี้ชม แต่ว่าจี้งบ หนึ่งจุดสอง แสนล้าน หายไปไหนอ่าอยู่ไหน เออนั่นดิ นี่คือคำถามไงฮะแล้วมันไม่เอาไปเยียวยาแล้วเนี่ยตรงนี้พร้อมเยียวยาสุโขทัยแล้วนะ รัฐบาลใช้เกณฑ์เดิมนะสุโขทัยฮะ เสียหายบางส่วนหลังละ สองหมื่น เสียหายทั้งหลัง สามหมื่น เครื่องครัวไม่เกิน สามพัน ยุ้งฉางไม่เกิน แปดพัน เสียชีวิตรายละ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นผู้นำครอบครัวรายละ ห้าหมื่น แล้วบอกว่าแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยบริเวณลุ่มน้ำยมเนี่ยมีแผนสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดใหญ่รวมทั้งสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นและอ่างเก็บน้ำยมบนและยมล่าง โครงการอยู่ในงบประมาณเงินกู้ สามจุดห้า แสนล้านกำลังดำเนินการอยู่ กำลังดำเนินการอยู่ฮะ <laughs> ตอกเสาเข็มยังยังยังเขียนแบบยังยัง <laughs> กำลังศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอีกกี่ปีห้าปีโอ้ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณสัญญา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีฮะเชิญครับ
พูดได้เลยนะครับ
พูดได้แล้วครับ
ครับ เอ่อ เรื่องเรื่องแรกเรื่องข่าวเอ่อเรื่องมุสลิมใช่ไหมครับ
มุสลิมนะฮะ
มุสลิมนี้ผมว่าสหรัฐจริงๆ เอ่อ ถ้าถ้าถ้าสหรัฐผิดน่าจะขอโทษเขานะครับตัวนี้
อือฮึ
ฮัลโหล
อ๋อคิดว่าสหรัฐควรต้องขอโทษเลยครับ
อ่า ถ้าถ้าถ้าหมายถึงว่าเหตุต้นเหตุจะเกิดเกิดจากสหรัฐนี่ต้องขอโทษเขานะ เพราะมุสลิมเนี่ยเขา
อือฮึ
เขาในตะวันออกกลางเขาจะรบกันก็จริง แต่ว่าถ้าศาสนาอื่นรบกับเขาเมื่อไหร่
ครับ
มุสลิมนี่เขาถือหลักเออเป็นพี่น้องทั่วโลกนะครับ
อ่าฮะ
ครับ ถ้าใครใครก็ตามที่อยู่นอกศาสนาแล้วมามีเรื่องกับเขาอ่ะ ก็ก็จะเป็นศัตรูกับมุสลิมทั้งโลกเพราะเขาเป็นพี่น้องกันนะครับ
ครับ
โดยโดยหลักนะครับฉะนั้นถ้าสหรัฐทำผิดต้องรู้จักขอโทษเขานะครับเรื่องนี้
อือฮึ
เพราะว่ามันอาจจะบานปลายไปไปสู่สงครามโลกได้นะผมมองมองมองขนาดนั้นเลยนะระหว่างมุสลิมกับสหรัฐนะ
คิดอืม อือฮึ
อ่าอาจจะ
แต่สหรัฐเขาก็เสีย
นี่คือมองร้ายที่สุดนะครับ
เขาก็สูญเสียทูตนะคุณสัญญา
ครับ
ถ้าพูดถึงอ่ะเขาก็โดนเหมือนกันนะ
ก็ก็ก็เนี่ยถือถึงว่าต้นเหตุมาจากไหนผมว่าคนยิวในสหรัฐน่ะมันมีอิทธิพลมากเกินไป
อือฮึ
อ่าคนยิวเนี่ยมันเป็นตัวการอะไรอย่างอย่าง อืมเนี่ยที่มีเรื่องในตะวันออกกลางยิวเนี่ยประเทศไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ล้อมรอบด้วยมุสลิมไง
ครับครับ
ใช่ไหมแล้วยิวเนี่ยพยายามจะมีอิทธิพล เหนือมุสลิมข้างๆอ่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เนี่ยยิวเนี่ยพวกยิวเนี่ยตัวดีเลยทำให้สหรัฐเนี่ยจะจะเสียเสียเพราะยิวนะครับ
และสหรัฐถือหางข้างยิวด้วยเนี่ย
ใช่ในเรื่องของเรื่องอ่ะก็ก็ถึงได้บอกว่าอย่าไปมีเรื่องกับมุสลิมอ่ะ
อืม
<laughs> เขามีทั่วโลกอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีมุสลิมเยอะที่สุดในในในโลกนะใช่ไหมแต่มันมันไม่ได้ไม่ได้มีแค่ตะวันออกกลางนะ
อย่าไปมีเรื่องกับมุสลิม ครับ
แล้วในสหรัฐเองในฝรั่งเศสก็มีมุสลิม
อ่าฮะ
ถึงได้บอกว่าเรื่องศาสนาเนี่ยมันเรื่องละเอียดอ่อน ตัวเนี้ยถ้าจบได้จบเพราะว่าเรื่องเล็กๆน้ำผึ้งหยดเดียว
อืม ครับ
มันทำให้ ให้บานปลาย
อือฮึ
เห็นมันเหมือนเหมือนทุกที่อ่ะรัฐบาลเราหรือใครถ้าใครรู้รู้ตัวว่าผิดนะรู้จักขอโทษนะ มีการให้อภัยกันก็จบ
ครับอืม
นะครับแล้วเรื่องที่สองใช่ไหมครับ
เรื่องเงินเยียวยาทำไมแก้ไขไม่ได้ฮะ
เรื่องที่สองก็ น้ำใช่ไหม
ครับ
น้ำเงินเยียวยาเนี่ยจริงๆถ้ารัฐบาลจริงใจนะแหมเงินมีตั้งแสนล้านเนี่ยคุณหันออกมาเลยหันออกมาแล้วก็คือคุณไม่ต้องไปสำรวจหรอกว่าบ้านนี้ทีวีเสียบ้านนี้ทีวีไม่เสียแต่ถ้าบ้านในละแวกนั้นมันท่วมเหมือนกันอ่ะ
ครับ
คุณจ่ายหลังละสองหมื่นคุณก็จ่ายอีกหลังละสองหมื่นเลย
อือฮึ
ช่วยไม่ได้ว่าการ การการจัดการของแต่ละบ้านในบางบ้านอาจจะยกของทันบางบ้านอาจจะยกของไม่ทันแต่ในเมื่อคุณจ่ายหลังที่ติดกันหลังนี้สองหมื่นอีกหลังหนึ่งของไม่ค่อยเสียคุณจ่ายพันแปดเนี่ย มันมันก็มันก็ไม่แฟร์ละคือคือในงบใช่ไหมเงินภาษีไหนไหนหันออกมาแล้วคุณหันออกมาแล้วคุณจ่ายให้หมดจะได้จบจบแล้วจะได้จบเรื่องนี้สักทีไงฮะ
นั่นน่ะดิแล้ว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 ทำไมเขาไม่จ่ายอะครับคุณ
ความจริงใจไงครับขาดความจริงใจ
สัญญา
คุณเอาความจริงใจเข้ามาแล้วก็คุณ ทำเลยคุณไม่ให้อบตจัดการหรอกตอนนี้ไม่ต้องให้ส่วนท้องถิ่นจัดการคุณให้รัฐบาลกลางเนี่ยมาเลยแล้วสำรวจสำรวจในประชากรใช่ไหมว่ามีอะไรยังไงพวกคุณก็จ่ายอัดไปเลยให้จบแค่นั้นแหละไม่งั้นมันก็บานปลายเพราะว่าพอการคอร์รัปชันเนี่ยมัน
นั่นน่ะเออ
ใช่ไหมส่งทอดทอดกันจากรัฐบาลกลางไปสู่อบจอบจ
ครับ
ต่อสู่อบตเนี่ยมันก็กินกันไปทอดๆแล้วงั้นคุณตัด section พวกนี้ทิ้งไปเลยนะแล้วคุณจากกำเงินก้อนนี้แล้วก็ให้มหาดไทยนี่แหละจ่ายเลยโดยตรงเลยว่าว่ากันไปแต่เรื่องน้ำเนี่ยผมขอขอพูดเรื่องน้ำนิดหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
เรื่องน้ำสวัสดีครับเรื่องน้ำพูดต่อได้นะ
ครับเชิญฮะ
อ่าเรื่องน้ำนี่คือผมเคยเคยเสนอนานแล้วแหละที่ที่อาจจะ อ่าอาจจะพูดมากไปหน่อยตอนนั้นคือ ต้องมีเส้นทางที่ที่เบี่ยงไงคือไม่ไม่ใช่ว่าให้ลงทะเลอย่างเดียวจริงฮะ เบี่ยงแต่ทั่วนี้ผมเห็นแล้วว่าเออมีคลองมีประตูระบายน้ำที่เบี่ยงเบี่ยงแม่จากแม่น้ำแล้วส่งไปที่ต่างๆแล้วผมว่ามันน้อยไปนะน่าจะทำเพิ่มเยอะๆเลยจากเหนือไปอีสานฝังประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับไปให้เยอะๆแล้วลิงก์ต่อกันระหว่างจังหวัดข้ามจังหวัดมีโครงการของในหลวงโครงการหนึ่งเขาที่สร้างปีห้าหนึ่งนะฮะอ่างอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่จังหวัดมุกดาหารใช่ไหมมันมีภูเขาขั้นกลางไง
ครับ
แต่ว่าโครงการของในหลวงเนี่ยท่านท่านเจาะทะลุภูเขาเลยนะ
อือฮึ
เอาท่อเอาท่อขนาดใหญ่ก็สามารถทะลุไปถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ผ่านน้ำจากจังหวัดมุกดาหารไปกาฬสินธุ์เนี่ยนี่ไงตัวอย่างที่ว่าทำไมเออ
ครับ
ใครที่คิดว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ถ้าคิดจะทำอ่ะมันทำได้ครับ เป็นแสนล้านทำได้แน่นอนนะครับ
อือฮึ
อ่าฝากแค่แค่นี้ครับ
ครับขอบพระคุณฮะ คือ คือมันก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว <laughs> มันก็ เขาก็บอกว่ามันก็ดำเนินการอยู่นะ สารพัดอย่างนะฮะ แต่ที่มันน่า สงสัยก็ตรงไอ้ ไอ้ คลิปงาบหัวคิวน้ำท่วมเนี่ยฮะ แล้วถ้าเกิดทุกท่านก็จะบอกเวลาคุยกับใครก็บอกอ่ะรัฐบาลกลางก็จัดการไปสิไม่เห็นต้องลงไปที่ อะไรนะตามขั้นตอนอะไรบรรเทาสาธารณภัยไปอบตอะไรอบจอะไรเงี้ยปุ๊บใช่ไหมไม่ต้องลงไป อ้าวไม่ก็งาบไม่ได้ไง <laughs> ถ้าเกิดจัดการตรงๆก็งาบไม่ได้ <laughs> นะครับว่ากันไปนะฮะเรื่องนี้นะฮะ อยากให้มองในว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะฮะอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองน้ำมันมาเนี่ยเพียงแต่ว่า คนที่เขามีหน้าที่ที่จะ จัดการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังสวัสดีครับ